สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ อี พี นี้แบ่ง ไม้มงคล ไม้ประดับนะคะ โชคเก้าชั้นด่างนะคะ อันนี้จะเป็นใบล่าสุดเลย เปิดด่างมาแล้ว ตัวนี้น้องมีชื่อว่า โชคเก้าชั้น มังกรผักกาดนะคะ มังกรผักกาด ตัวนี้จะเป็นทรงคอมแพคนะคะ คอมแพคก้านสั้น อันนี้จะอยู่ในกระถาง สิบห้า นิ้วนะคะ อยู่ในกระถาง สิบห้า นิ้ว คอมแพคดีมากเลย อ่า สีที่เขาเข้านะคะ มันจะเป็นโทนสีชมพูนะคะ แต่อันนี้มันจะ drop ไปหน่อย จะ drop เพราะว่า อ่า อากาศไม่เย็น แสงไม่ได้ค่ะ เขาก็จะ drop ไปนะคะ ความด่างก็เปิดมาแล้ว นี่ ความด่างเปิดมาแล้ว อ่า จริงๆ อ่า ต้นแม่เขานะคะ เขาจะเปิดด่างมาน้อยมากเลย ก็เลยยกยอด อันนี้จะเป็นหน่อนะคะ จะเป็นหน่อ อ่า เป็นหน่อ ดูฟอร์มก่อน ฟอร์ม นี่ เขาเปิดด่าง เขาเปิดมาตั้งแต่ใบเลี้ยงนะคะ เปิดมาตั้งแต่ใบเลี้ยงเลย ฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะอยู่ในไซส์ สิบห้า นิ้ว ต้นนี้นะคะ ตัว ตัวนี้ถ้าใครรับขออนุญาตห่อ ห่อตุ้มส่งนะคะ ขออนุญาตห่อตุ้มส่ง เพราะว่าหนักมาก ไปทั้งกระถางหนักมาก ขออนุญาตห่อตุ้มส่ง อ่ะ สำหรับต้นนี้ใครจะรับนะคะ ตัวนี้ให้ที่ เก้าร้อย นะคะ เก้าร้อย ส่งฟรีนะคะ เก้าร้อย ส่งฟรี อ่ะ ก็เป็นแม่พันธุ์ใหญ่แล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถไปลงอ่างมังกรได้เลยนะคะ ก็จะเป็นอ่างมังกรแบบนี้เลย อ่า ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ไปลงได้เลย รดน้ำเช้าเย็นนะคะ น้องก็จะใหญ่บิ๊กบึ้มนะคะ แบบนี้เลย ใหญ่บิ๊กบึ้มแบบนี้เลยนะคะ รดน้ำเช้าเย็นแค่สอง สอง สองเดือนเท่านั้นค่ะ โตมากๆเลย อ่ะ เก้าร้อย ส่งฟรีนะคะ ใครสนใจโทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ค่ะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ ตัวนี้ใบหนาแข็ง ใบหนามาก อ่า แล้วเขาจะมีคล้ายๆแบบมันจะเป็นแบบห่อๆบ้างนะคะ ขอบเป็นคลื่นหยัก เขาจะห่อบ้าง สวย อันนี้ใบเปิดออกใหม่ ใบน้องก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ